สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตนะว่าตอนนี้ผมอยู่ไหนหูยเหนื่อยขับรถจากปรานบุรีมานครนายกตอนนี้ก็อยู่ที่ เขื่อน ขุนด่านปราการชลนะเดี๋ยวมาถ่ายมาอัปเดต อัปเดต เอ่ออัปเดตนะ นี่จำได้บ่ายแดงหวัดดี เอฟ ซี ก่อน สวัสดีครับ อ่า นี่ครับ ตอนนี้ก็มาเนี่ย อยู่งาน
มันชนะผมสองหนึ่งเองนะแต่มายิงทีมดีๆนี่สามสี่ศูนย์เนี่ย ยิงยิงหลายๆลูก
นี่ จำได้เปล่านุ่นใครอะจำได้เปล่านุ่นใครอะนายกโต๊กนายกโต๊ก
เจริญพร
<laughs> สวัสดีครับนี่นี่เจ้าของรีสอร์ทที่โค้กมาจัดงานนะครับเอ่อใครใครมาก็อุดหนุนกันเด้อ เอฟ ซี ลุงหน่วยมาได้นะเดี๋ยวมีพิเศษนะ อะไรนะชื่อชื่อรีสอร์ทอะไรนะ
แก่งน้ำซับแก่งน้ำซับ
แก่งน้ำซับแล้วแก่งน้ำซับรีสอร์ทนะทุกคนแล้วตอนนี้ผมก็มางานโค้ก
จะจะมาเที่ยวน้ำซับก็ได้นะน้ำซับนี่นะในเมืองอ่ะเมื่อกี้ที่เราขับรถผ่านมาเนี่ยร้านเขาอยู่นี่นะนี่
อ๋อ เอออยู่หน้าอยู่หน้าเขื่อนเลยอยู่หน้าเขื่อนขุนด่านเลยทุกคนนะพอดีผมอัปเดตนะเดี๋ยวเดี๋ยว เออเจอโค้กแล้วเดี๋ยว กลางคืนเดี๋ยวจะถ่ายพอนิดหน่อย นะนิดหน่อยนี่ โอ้นะ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมา นะ ผมมามาจากปานอ่ะ มาจากปาน นู่นบางมัดนั่งอยู่นู่นเห็นป่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดูซูมให้ดู นะ บางมัดโน่นอ่ะ เห็นไหมทุกคนบางมัดไม่ได้ไปหวัดดีหรอก อยู่ไกลเดี๋ยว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 เรียกมาเดี๋ยวเรียกมาหวัดดีไม่ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะทุกคน เออ อ่ะนู่นเห็นป่ะอ่ะ อ่ะเดี๋ยว นู่นอ่ะ อ่ะ นะเดี๋ยวคนนี้ยืนบังอยู่นะนะตรงที่ว่าคนที่ว่าใส่ผ้าไว้เนี่ย นู่นน่ะเสื้อเหลืองๆนู่นน่ะบังมัดบังมัด อ่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าใครมามั่งมามั่งนะตอนนี้โค้กออกไปรับแขกนะทุกคน นี่ นี่ นี่จำได้ป่ะเนี่ยแดงมาด้วย นี่ที่ออกทริปกับผมเวที นะเดี๋ยว เดี๋ยวผมมาไลฟ์สดนะตอนงานเกิดเดี๋ยวมาไลฟ์สดเด้อคอยติดนี่กันด้วยนะ อันนี้อัปเดตนิดเดียวพอ นะ